สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนพบพ่อกับฟอร่ารักกินนี่พี่น้องก็สวยกันยังคนสั่งกระหลายพบพ่อยามเช้าๆจ้า บรรยากาศดำไห้ดำนาพี่น้อง เจอแดดจ้าแต่เช้าถึงฮักกะหกโมงเช้าแดดก็จ้าจ้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆอันบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เป็นตาแดดแต่คือแดดแต่เช้าแต่ฮึ ครับ น้องทรายกำลังคาดนาอยู่ แดดจ้าแต่เช้าเลยพี่น้องฮักก็หกโมงเช้าก็แดดแห้งแล้ว พี่น้องบรรยากาศกันดำนามื้อแรกจ้าในสองหลานสาว นางจันแรมกับนาง อย่างวะ ออมแอม กำลังดำนากันอยู่จ้ะพี่น้องดำนามื้อแรกพี่น้อง แล้วก็ได้ให้หนึ่ง ดำนาวันแรกจ้า แดดแท้แดดว่ายังเศร้าๆยังกระแดดแท้ๆพี่น้อง ดำนามื้อแรกแดดกับมาหาแดดกระทามหาอะไร อากาศกระดำให้ดำนาจ้าหลานสาวหลานออมแอมก็มาหาจ้ะ ก็มาซอย สาวออมแอมก็เบาแฮปปี้ ดำนาซอยเนี่ยพี่น้อง ดำกันสี่หาคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย รู้นำกันมื้อนี้จะได้จักไห้ บรรยากาศกันดำไห้ดำนาพี่น้อง พี่น้อง ก่อนสิลงดำนาแต่เช้าๆกา นางแต้มก็ไปหาเห็ดน้องสะพายไปหาเห็ดพี่น้อง รู้นำกันได้บ่ นี่จ้าเห็ดไปหาบางเช้านี่พี่น้องหาก่อนสิดำนามาตื่นไปหาแต่เช้าๆเป็นเห็ดก่อจ้ะพี่น้องมีแต่เห็ดก่อ
เห็ดกบ
เอาสิแกงกินเที่ยงสามสี่แซ่บพี่น้อง
ดาบ
นี่คือเห็ดก่อจ้า ไปหาก่อนสิดำนาพี่น้องไปหาแต่เช้าๆแต่แต่ตีสี่ตีห้า หามาแล้วก็มาดำนาหากับข้าวก่อนจังดำนาพี่น้อง แล้วก็ขึ้นไปแกงกินตอนเที่ยงแซ่บๆเลยน้องมากินน้ำกันได้อจ้า แต่งามๆพี่น้องเห็ด จนว่าสิเขิงกระตาโอ้เห็ดก่อพี่น้องเมื่อวานกินเห็ดปวกมันก็สิกินเห็ดก่อจ้าเมื่อก่อนก็กินเห็ดละโงก ก่อนก็กินเห็ดเผิ่ง เปลี่ยนเห็ดพี่น้องเปลี่ยนเห็ดผมกับบ่มัดนะสบายดีป้ารู้ไหม
บายป้าลูก
กำลังดำไห่ดำหน้าอยู่พี่น้อง ละสองหลานสาวกำลังเป็นสาวจ้าสบายดีจ้า
อีจ้าน่ะมาสบาย
บรรยากาศมันแดด แดดแห้งไปซ้าย
เอ๊ะฮะ
ไปซ้าย สบายดีป้าลุงก่อนมะ
อู้เฮ็ดเฮ็ดหยัง ให้ป้าลุง เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่นะ
บ่าวแฮปปี้
เฮ็ดหยังหยังนะ
ไปใส่
สวัสดีครับ ไอหลิน
อ่ะจะบ่ดำนา บรรยากาศดำให้ดำนาพี่น้องเขาเขาเจ้า ดำเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็เขียวแล้วพี่น้องนี่ ก็ดำก่อนเฮา กำลังคาดนาไห่ที่สองจ้ะพี่น้อง น้ำก็เริ่มแห้งแล้วเด้อฝนบ่ห้ามต่อเนื่องนี่ ฟ้าวดำฟ้าวเร่งได้น้ำสิเบิดก่อนฝนที่ทิ้งช่วง อันนี้กับ ระหว่างรอคาดนากับพักกันขูดเห็ดถ่าขูดเห็ด ว่าเห็ดปวกคือดอกไงคือมันบ่มีหมู่บ่ เรือบ่อที่เราเอาแล้วปวกดอกไงดอกหนึ่งพี่น้อง ก็เห็ดเกาะ เห็ดเกาะมีแต่งามๆพี่น้องเอ้ยเราสะพายไปหา หาแต่สาวๆพุ่นน่ะ เมียก็ไปหาเห็ดผัวก็คาดหน้าถาจ้าเฮาก็ดำหน้าถาจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนมาดำนาซอยนะจ้า วันนี้ก็ไม่ได้ไปใส่พี่น้องดำนา ดำนากระดำหลายคนอยู่จ้า มาเริ่มมาดำนาซอยพอลล่าแล้วพี่น้อง
โอ้ อ้าวมีคนมา เดี๋ยวกูจัดให้กูสิลงนา ไม่เขาที่ไม่เห็นให้เฮา
พี่น้องเอ้ยไปดำนาซอยเด้อพี่น้อง
โอ้ย บอกแล้วก็บอกตา
ตากแดดได้
พากันไปดิ้นอยู่โฮมผุนนะสู
พี่น้องกำลังดำได้สองไห่จ้ะพี่น้องดำได้สองไห่ก็สิพากัน ขึ้นกินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง เวลาแปดโมง ถ้ากัดกินข้าวเช้าแล้วก็ซบมาดำเพิ่มอีกจักไห่หรือสองไห่แล้วก็สิขึ้นรอบเที่ยงพี่น้อง มื้อหนึ่งก็สิดำได้ประมาณมื้อละสี่ไห่อะไรพี่น้องเพราะว่าเราบ่ได้หลายคนแต่มื้อนี้ดีมีนางออมมาซอย หลานสาวมาซอยจ้าน้องออมแอมจ้าเพราะว่าหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นหยอดเบิดถงอะ น้าอายเพิ่นหยอดเบิดถงเพิ่นเลยมาดำนาซอยบ่ได้ดำนาพี่น้อง อันนี้หน้าข้างๆกล้าเขาเจ้างามงามเขาเจ้าคือยังบ่ทันมาดำอยู่วะ งามสุดตากล้าเขาเจ้านะ ยาวกว่าของเฮาอีกเขาคือบ่มาดำ พี่น้อง เขียวงามอุ่นทุบอยู่ บรรยากาศก็เย็นอยู่นะพี่น้องลมพัดวูบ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  เย็นสบายเย็นสบายชาวนาพี่น้อง โอ้ยกาเขาเจ้าคือมางามถึงเขาเจ้าคือบ่ดำนา นาข้างๆพี่น้องกางามงาม กาเฮาผัดสั่นแคดแลดอยู่กาเพิ่นงามงามคือยังมันมาดำ อืม งามอยู่สุดตา พี่น้องบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าดำนาพี่น้อง ดำนากะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นแหล้วจังสิแล้วพี่น้องมันก็ ประมาณสองอาทิตย์ เร็วสุดน่าจะ สองอาทิตย์ถึงครึ่งเดือนพี่น้องดำนาเพราะว่านากะลายพอสมควรอยู่ได้ เพราะให้แกเขาก็บ่ได้ดำหลายคนดำแค่สองสามคน สามคนสี่คนมันก็ได้มื้อละสามสี่ไร่ก็เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แล้วเองเนาะพี่น้องเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องเร่งรีบ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวก็สิฟ้าวน้ำอยู่ดอก แล้วมันก็แล้วเองแหละเวลาเฮ็ดเวียกเขาเฮ็ดสวนไร่สวนมันเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็แล้วเองแหละพี่น้องเอ้ย สวนมันก็แล้วแล้วเรียบร้อยใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเสียหญ้าเรียบร้อยทั้งสองสวน ก็ เหลือแต่หน้าดำนาแล้วพระเจ้าจะได้พักผ่อนพี่น้อง ดำนาแล้วก็จะได้เนาะพักผ่อนอยู่จ้า ดำนาแล้วก็จัก ได้ไปจอบสวนมันต่อบ่ได้ไปสวนมันเป็นอาทิตย์แต่ จะสิเป็นแนวใด จังว่าลมบ่ละบ่จักงามโพดพี่น้องฝนก็ตกซุมื้อ พี่น้อง ขึ้นมาเที่ยงก็เจอความชุลมุนวุ่นวายของเด็กๆจ้า
โทรศัพท์เอาไว้ดู ใส่ถุงส่งไว้แบบนั้น
เฮ็ดก่อเป็นอะไร
กำลังพากันขูดตีนเห็ดอยู่พี่น้อง เห็ดก่อเห็ดก่อ
แฮกอาขูดกูหายขูด
นี่จ้าเห็ดก่อพี่น้อง
ดังไพ่ไว้จาน
มีแต่ดอกงามมีเห็ดปวกนำโอ้ยสับสิแซ่บพี่น้อง
ตักน้ำมาใส่ไปละ
แกงแซ่บแซ่บพี่น้องเห็ดก่อพอได้เคยกิน
มันล้างจะไง
แต่นั่นอยู่อยู่วะลุง
อยู่หันแล้ว
พอได้เคยกินเห็ดก่อพี่น้อง
ก็จะตักอยู่รุมก็ตักอยู่รุมเฮ้ย
แซ่บคือหยังในแกงเห็ดก่อ สองสาวกำลังซอยกันล่างเห็ดจ้า ซอยกันเห็ดกินอยู่พี่น้องกำลังสิแกงเห็ดแกงหอนจ้า แซ่บๆนัวๆเสร็จแล้วจ้าแกงเห็ดก่อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อนี่พี่น้องแกงเห็ดก่อแต่งามๆแซ่บๆจ้าเราก็จะตักพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ป้าพี่น้องมากินแกงเห็ดก่อน้ำกัดจ้าแซ่บๆพี่น้องเราก็กินเห็ดเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆจะครบสู่เห็ดได้ละจ้า พี่น้องกำลังกินข้าวเช้าอยู่จ้า เราจะกินข้าวเช้าครับ ข้าวเช้ากับข้าวก็มีอย่างไรพี่น้องอาหารจากธรรมชาตินี่แหละจ้า บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังดอก แกงเห็ดปวกแกงเห็ดก่อต้มยำปลาคังแต่เมื่อคืนพี่น้อง แซ่บๆอันนี้ก็กินหลายคนกินกับ น้องออมมันกับดำนาซอยจ้า กลับมากินข้าวติละ กินได้ กินข้าวกันยามมื้อเช้านะ
เห็นไหมแม่
สองพี่น้องมันก็กินข้าวแล้วแหละพี่น้อง เหลือแต่ซุมเฮาแหละพี่น้อง
แม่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 ยัง
มาเด้อมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆจ้าพี่น้องแกงเห็ดก่อแกงเห็ดเพาะ
พอกันดิ่นอยู่เทิงผีเด้อ ต้องลงไปลงมันแดด
พี่น้อง พี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้ากินอยู่ทงไห่ทงนาพี่น้อง
อย่าเหตุนะกินข้าวลูก
บรรยากาศอยู่เทียงไห่เทียงนาเฮานี่แหละจ้า เดี๋ยวจ้าพี่น้องบรรยากาศเทียงไห่เทียงนาจ้านี่ พืชผักสวนครัวกำลังเขียวอุ่มทุ่มพี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่
เอาเอาไปผู้ไปดินนะเอ้ยผู้
มักแตงเห็ดข่ายมันแห่งกษัตริย์พี่น้องในบรรยากาศอยู่ไห่อยู่นาจ้า พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามนะจ้า
พ่อได้ไหม
สุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนเด้อจ้าสบายดีจ้า
เจ้าก็จะ